สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับอาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติทำนายดวงเมืองปี 2566 เอาไว้น่าสนใจ อิทธิพลจากพระราหูโคจรอยู่ตรงราศีเมษทับลัคนาเมืองทับอาทิตย์เป็นตุลเศษของดวงเมือง ราหูเป็นบาปพระเคราะห์ พระราหูจะอยู่ราศีเมษ จวบจน 17 ตุลาคมและย้ายเข้าสู่ราศีมีนและจะอยู่ไปอีก1 ปีครึ่งตามตำราพระราหูอยู่ราศีเมษมักเกิดเรื่องร้าย คนไทยจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างเข้มข้น พระราหูนั้นเป็นดาวโมหะจริต ส่งผลต่อเรื่องของอบายมุข ธุรกิจสีเทานายทุนใหญ่กลุ่มอิทธิพลยังคงครอบคลุมบ้านเมืองอยู่ ราศีเมษเป็นราศีธาตุไฟที่ปกครองโดยพระอังคารการเกิดอุปราคาในราศีธาตุไฟ ทำนายว่า จะมีคดีฆาตกรรมที่สำคัญเกิดขึ้น เกิดความขัดแย้งและการเคลื่อนไหวของกองทัพและกองกำลังมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดรัฐประหาร เหตุการณ์บ้านเมืองนำมาซึ่งความร้อนใจของประชาชน ผู้คนนั้นเกิดความไม่พอใจความวุ่นวายปรากฏ ที่ต้องจับตาคือการเมืองตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไป จะเกิดการต่อสู้การแข่งขันทางการเมือง ฉายภาพชัดการหาเสียงเลือกตั้งจะดุเดือดรุนแรง นอกจากนี้อิทธิพลคือดาวเสาร์ ส่อถึงความขัดแย้งทางการเมืองเกิดความไม่พอใจคนที่มีความเห็นขัดแย้งกับรัฐบาล ทำให้เกิดปัญหากับดวงเมืองที่ต้องจับตาก็คือการเมืองตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไป จะเกิดการต่อสู้การแข่งขันทางการเมืองฉายภาพชัดการหาเสียงเลือกตั้งจะดุเดือดรุนแรงนอกจากนี้อิทธิพลคือดาวเสาร์ ส่อถึงความขัดแย้งทางการเมืองเกิดความไม่พอใจคนที่มีความเห็นขัดแย้งกับรัฐบาลทำให้เกิดปัญหากับดวงเมือง สะพานถล่มย้อนคำทำนายนอสตราดามุสเมืองไทยเคยบอกไว้เกิดขึ้นจริง ทุกครั้งที่รายการไทยรัฐทอล์กได้มีโอกาสสัมภาษณ์อาจารย์โสรัจจะนวลอยู่ โหรชื่อดังหรือเจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทยที่ทำนายเหมือนอย่างกับตาเห็น โดยเฉพาะในเรื่องของดวงเมืองปี 2566 ในเรื่องของภัยพิบัติภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวน้ำท่วมต่างๆมักจะเกิดขึ้นจริงๆถ้าไม่ถูกต้องในเดือนนั้นๆก็จะเกิดล่วงหน้าหรือหลังจากนั้นไม่เกิน3 เดือน ล่าสุดไทยรัฐทอล์กย้อนการทำนายของนอสตราดามุสเมืองไทยอีกครั้ง หลังมีเหตุการณ์สะพานยกระดับลาดกระบังถล่ม โดยบางช่วงบางตอนที่ยกมาเป็นการเตือนในเรื่องที่เกิดขึ้นในปี 2566 นี้ เพื่อเตือนสติให้ระวังและ มีวิจารณญาณในการอ่าน ซึ่งนอสตราดามุสกล่าวว่า เหตุการณ์ใหญ่ต้องระวัง ภัยธรรมชาติน่าจะรุนแรงกว่าปีก่อนๆ อันนี้กล่าวโดยรวมทั่วโลกและประเทศไทยนะครับ แผ่นดินไหว สึนามิ แต่ไม่ใช่ว่าเกิดในช่วงเดียวกัน จะมีการเกิดสึนามิในอ่าวไทยในปีหน้าก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่ เกิดนั้นก็ไม่ใช่ขนาดใหญ่ แต่ทำให้เรานั้นตกใจ เพราะไม่เกิดขึ้นที่นั่น ปี 2566 จะเกิดหลายเหตุการณ์ใหญ่กว่าปีที่ผ่านมา ถ้าแผ่นดินไหวทางภาคเหนือก็ควรระวัง กรุงเทพก็ควรระวังบางส่วน ผมเคยทำนายไว้ว่าจะมีตึกรามบ้านช่องล้มทลายลงมาในช่วงก่อน 7 ตุลาคม 2566 น้ำท่วมปีหน้า 2566 ก็เกิดขึ้น เกิดจากภัยพิบัติ เป็นพายุที่พัดมาจากต่างประเทศเยอะ เป็นเพราะโลกมันเริ่มเปลี่ยนไป กรุงเทพจะมีน้ำท่วมด้วย มันน่าจะเกิดอีกครั้งแบบในปี 2554 เป็นน้ำท่วมที่มาจากภัยพิบัติ ไม่ใช่น้ำท่วมการเมือง ไฟไหม้ก็น่าจะมี ไฟป่าก็มากในช่วงภาคเหนือ มาตั้งแต่ต้นปีเลย และฝุ่น PM 2.5 จะกลับมา และเป็นต้นกำเนิดของโรคภัยเช่นโรคปอด มันจะหนักมากตามดวงที่เห็น อย่างไรก็ตาม ทุกครั้งที่จบบทสัมภาษณ์ โหรโสรจะจะกล่าวกับเราตบท้ายเสมอว่า ไม่อยากให้สิ่งที่กล่าวมาเป็นจริง แต่อย่างว่าแหละ เรื่องของดวงอะไรจะเกิดเราก็ห้ามไม่ได้ ไทยรัฐทอล์กขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์สะพานยกระดับลาดกระบังถล่มด้วยนะครับ คำทำนายหมอปลายพายกระซิบ เตือนทักษิณกลับไทยอันตราย ติดคุกปี 2566 คำทำนายพูดผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กไว้เมื่อ 3 กรกฎาคม 2566 หมอปลายพายกระซิบเตือนอดีตนายกทักษิณชินวัตรหลังจากมีกระแสข่าวจะกลับไทยช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคม 2566 และมีการเลื่อนเรื่อยมา โดยทุกครั้งที่ท่านอดีตนายกบอกจะกลับไทยรัฐทอล์กถามหมอปลายเสมอว่า ดวงของอดีตท่านนายกจะเป็นอย่างไร หากกลับมาจริงๆ และเป็นไปได้กลับมาดีหรือไม่อย่างไร ย้อนคำทำนายอีกครั้ง ท่านยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับ เพราะฉะนั้นจะอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่ที่ไหน คุณทักษิณเปลี่ยนใจได้นะ ท่านยมบอกว่าเขาพยายามมากๆ ถ้าเข้ามาก็จะเข้ามาแบบลับๆก่อน แล้วถึงจะประกาศ แต่ทุกครั้งเตือนว่าให้รักษาชีวิตตัวเองดีกว่า จะไม่ปลอดภัยยอมเสียสัจจะเถอะบอกจะกลับมา20ครั้งใช่ไหมคะมีครั้งที่21เถอะเพื่อชีวิตตัวเองและครอบครัวจะปลอดภัยกว่า ถ้ารออีก3ปีจะกลับมาแบบพิเศษแต่ถ้ากลับในปี 2566 ก็มีโอกาสติดคุก 70-80% อย่างไรก็ตามท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันที่ 22 สิงหาคมและกำลังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นเองสะพรึงหลวงปู่สังวาลเขมโกเผยคำทำนายเตือนภัยพิบัติครั้งใหญ่ในไทย สุดสะพรึงกับคำทำนายเตือนเหตุการณ์ล่วงหน้าของหลวงปู่สังวาลเขมโกแห่งวัดทุ่งสามัคคีธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีว่าจะมีเรื่องที่ต้องระวังเกี่ยวกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยซึ่งคำทำนายได้บอกเล่าผ่านหลวงพ่อสนอง เจ้าอาวาสวัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นพระลูกศิษย์ไว้มีรายละเอียดดังนี้ ไม่ช้าพวกเราก็ตายแล้วแต่โลกนี้จะเดือดร้อนแต่ถ้าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัย3อย่าง 1. น้ำจะท่วมภาคใต้ฝั่งตะวันตกตายกันเยอะเป็นครั้งที่1แต่ก็ตายไม่มากเท่ากับน้ำท่วมกรุงเทพกรุงเทพนี่น่ะน้ำท่วมมาก ท่วมตึก4ชั้นเลยให้เตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะเตรียมรถให้ดีอย่าใช้รถเก่านะถ้าน้ำท่วมกรุงเทพฝนจะตก7วัน7คืนฟ้าจะมืดหมดไม่มีแสงอาทิตย์แสงตะวันและไฟดับหมด เงินจะไม่มีค่าไม่มีความหมายเอาข้าวตากไว้จะดีกว่า ตอน7วัน7คืน 2. ท่านบอกหลวงพ่อสนองที่วัดอีกครั้งว่าเวลาฝนตก7วัน7คืน ถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรี กวยได้เลยนะ ไปสระบุรีไปเขาใหญ่จะไม่ตายคลื่นยักษ์เมื่อมาถึงชลบุรีท่วมภูเขาเลย ท่วมไปจนถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรม วัดทุ่งนี่น่ะเรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลยนะน้ำไปสุดนครสวรรค์เราบวชมานานเชื่อเราสิ 3. จะเกิดสงครามพระสงครามพระไฟจะลุกทุกหย่อมหญ้าเลยนะสงครามพระจะเกิดเชื่อเราไหมเราทำกรรมฐานมานาน มันเป็นกรรมของคนไทยวัดทุ่งก็เหมือนกับวัดหลวงพ่อสำเภาที่ลพบุรีน่ะ เมื่อตอนหลวงพ่อเภาอยู่นี่เจริญมากคนกรุงเทพขึ้นมาอุดมสมบูรณ์มากทุกวันนี้วัดเงียบเลย อยู่ที่ลพบุรีน่ะเราอยากจะพาพวกลูกศิษย์ไปดูตอนที่หลวงพ่อสังวานอยู่อุดมสมบูรณ์เราอยากจะพาไปดู มันจะได้รู้ว่าสิ้นเราแล้วเนี่ยสุนัขก็อดข้าวท่านพูดไว้นะ หลวงปู่สังวาลพูดเรื่องของอนาคตให้ฟังต่อไปว่าให้เตรียมตัวไว้ซึ่งหลวงพ่อสนองเคยเปิดเผยว่าพอไม่นานน้ำก็ท่วมภาคใต้จนเกิดสึนามิแล้วก็มีคนตายเยอะ ตอนนี้น่ะเหลือเพียงแค่2เรื่องคือศึกพระกับน้ำท่วมกรุงเทพ ที่คนจะตายเยอะ ท่านเตือนให้ระวัง ไม่ต้องการให้ตื่นตระหนกซึ่ง คำทำนายนั้นสอดคล้องกับคำทำนายของปู่อินตาทิพย์แห่งเขาตำแย อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาหลวงพ่อสนองได้ละสังขารด้วยอาการสงบด้วยโรคไตวายและโรคหัวใจคืนวันศุกร์ที่ 25 สิงหาคม 2555 ในระหว่างกำลังจำพรรษาอยู่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนธรรมกิจสุนทรตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีสิริรวมอายุได้ 68 ปีพรรษา 48